โอ้โห4-5 พัน
4-5 พันนั่งขัดสมาธิ
เอาแว่นออก
มันออกนั่งขัดสมาธิ
เฮงๆปังๆอะตอนนี้
ห้ามลืมตานะจ๊ะ
เอาทูบดอกหนึ่ง
เงาอ่ะเวลาไปบ้านเงา
เหงาเล่นเล่นสมสิบยังไงว่าได้ 4-5 พันนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ
ตาละ5 บาทอาจารย์
โอ้โหเหี้ยนั่งกูนั่งหลังคนหลังแข็งเลยแต่5 บาทเนี่ยเป็นทุกอย่างให้เลยแล้ว
อ่ะ
ทั้งดัมมี่บล็อกเด้งไฮโล
อันนี้อธิษฐานนะครับ สิ่งไม่ดีให้มันออกมา
ทุกอย่าง
แล้วในวงนั้นน่ะนำกุลเป็นสี่นำกุลเดียวแหละพี่ๆน้องๆอะไร
ได้
เงาไงรอบบ่ายเงาไง
เหงา อ่ะโอเคเดี๋ยว จะ นี่เข้ามาใกล้
หลับตาจ้ะ
หลับตาพนมมือห้ามลืมตาเด็ดขาดนะไม่เกิดเรื่องก็ตามหลับตาห้ามลืม ห้ามลืม เวสะภูสะออกมาออกมาเวสะภูสะไม่ผีมาออกมาเวสะภูสะเวสะภูสะออกมามาจากไหนผี มาจากไหน พูดเวสะภูสะหน้าดำเทาเชื่อไอ้ผีมึงมาอยู่กับเขาไอ้สัตว์ไป มึงจะไปไม่ไป ฮะ จะออกไม่ออก เวสะภูสะเวสะภูสะเวสะไป ไป ไม่ออกกูตีนะมึง มึงจะออกไม่ออกเฮ้ยผีเวสะภูสะเวสะภูสะสักขะกับสักขะพาวุธทางรับสักขะพาวุธทางไว้สักขะพาวุธทางไหนไหนสักขะพาวุธทางลุดไว้ผีสักขะมึงมาจากไหนฮะมาจากไสสักขะพาวุธทางเวสุวรรณวุธทางไป สักมึงมาจากไหน สักขะพาวุธทางสักขะพาวุธทางไป มึงมาจากไหนออกไป มึงออกไม่ออกไอ้ผีสักขะพาวุธทางไป ออกไปซะไอ้สักขะพาวุธทางสักขะพาวุธทางไป สักขะพาวุธทางสักขะพาวุธทางสักขะพาวุธทางออกไปสักขะพาวุธทางสักขะพาวุธทางมึงมาจากไหนบอกกูไอ้ผีถ้าไม่บอกแล้วมึงโดนแทงสวนสักขะพาวุธทางสักขะเดี๋ยวมึงเจอไอ้ผีไป เวสะภูสะเวไปไป มึงมาจากไหน มาจากไหน พูด ไม่พูดแล้วมองมาจากไหนไอ้ มึงมาจากไส ออกไปซะไอ้ผีเฮ้ย เฮ้ย ไป เวสะภูสะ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 สักขะพาวุธังหลุดไปสักขะพาวุธังสักขะพาวุธังสักขะพาวุธังไปสักขะพาวุธังสักขะพาวุธังหลุดไปสักขะพาวุธังไปสักขะพาวุธัง สักขะพาวุธังไอ้สักขะพาวุธังเอาไว้สักขะพาวุธังสักขะพาวุธังไว้สักขะพาวุธังสักขะพาไป ไป ผีไป ไป ไปออกไปแล้วนะไป ไปเลยลุกไปไป ไป ไปซะออกไป ไป ไปหลุดไปไปไป ไป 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 ไปอีหอกหักพระแสงของเงา โดนเหี้ยอะไรมาวะ มาจากไหนเนี่ยบ้านของมึงเนี่ย
มาจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์เปอร์ยอดฮิตเลย
อยู่นางรองครับ
ฮะ
อยู่นางรองครับ
อยู่นางรองด้วยอ๋อยอดฮิต
แต่ว่าปกติจะอยู่พัทยา
อ๋อเหงื่อจะโดนมา เมียฝรั่งเหรอ
ครับ
ปกติเมียฝรั่ง ใจเย็นเดี๋ยวดูอีก งงอีสัตว์งงฮะ
ได้แล้ว
ลืมตาได้แล้วโอ้ยอีโทษทีลืมมึงลุกขึ้นมาก่อนนะ
รู้เปล่า
อีหนู อ๋อเมียฝรั่ง กู ทำไมเคยโดนของมาหรือไง
ก็โดนแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่า
โอ้
เป็นแบบนี้แหละเขาไม่บอกว่า อะไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูออกให้เดี๋ยวทูบไม่ลองนะ
ช่วยหนูหน่อยเถอะ
ยังไม่จบอีสัตว์
ทรมานมากเลย
มึงมารถมอเตอร์ไซค์ไหมเหรอ
ไม่ครับขับรถมา
อ๋อขับรถยนต์มาอ๋อไอ้เหี้ยมอเตอร์ไซค์อ๋อนี่มอเตอร์ไซค์ อันนี้รถยนต์ให้อธิษฐานอีกที
เขาดูใจได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
มันหลุดไปในวันนี้แหละ
ครับครับ
ไปใกล้ พนมมือหลับตา ห้ามลืมตาเด็ดขาดไม่เกิดขึ้นก็ตามนะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะมาเวสะภุสะเวสะภุสะออกไปผีที่อยู่ในตัวอยู่ในกายปีศาจร้ายที่แฝงตัวอยู่ในกายของมึงนะเวสะภุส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 ะให้เขาแบบร่างก่อนแล้วกันนะมึงต้องมาหากูอีกรู้ป่ะ โอเคไหมเพราะมันจะช้ำ เข้าใจป่ะอาบน้ำมนต์ก่อนนะ
อาบน้ำมนต์
ฮะ ฮะ เป็นเมนก็ไม่เป็นไรเฮียใครว่าอะไรเป็นเมนก็ไป
อาบ
ได้ครับ
อาบได้เฮีย
แล้ว มาเมื่อไหร่คะเนี่ย
ก็เดี๋ยวมึงวันพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้มึงจะอยู่พรุ่งนี้กูอีกครั้งหนึ่งมึงมาพรุ่งนี้ก็ได้มึงนอนแถวๆเนี้ย แล้วพรุ่งนี้กูรับวันอาทิตย์มึงมาอีกรอบหนึ่งมาเช็คดูว่ามันหมดหรือค้างหรือยังอ่ะไอ้ปลาไปอาบน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์
ไอ้เหี้ยอาบไม่ได้แช่